สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ วันนี้เราจะมา unbox หูฟัง AirPods 2 นะครับ ซึ่งถ้าซื้อในตอนนี้นี่ราคาจะคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับ ก็คือใช้ส่วนลดใน Lazada นะครับ รวมกับร่วมรายการของ Flash Sale นะครับ ของร้าน Official Store ของ Apple นะครับ ก็จาก 5,000 กว่าบาทเหลือ 3,000 กว่าบาทครับ สุดยอด เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ เรื่องราคานี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะสามารถกดโค้ดส่วนลดของ Lazada ได้ทันหรือเปล่านะครับ และรอบนี้ผมกดทันนะครับ เลยทำให้ลดจากราคา Flash Sale ลงไปได้ถึง 3,000 กว่าบาท ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปค แล้วก็ความคุ้มค่านี่เราไม่ต้องพูดถึงเนาะผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สาวก Apple รู้ดีนะครับ ไม่ว่าจะซีรีส์ไหนครับ ความคุ้มค่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการใช้งานนะครับ ย่อมดีกับอุปกรณ์ device ของApple ด้วยกันทั้งหมดนะครับ พอดีผมใช้อุปกรณ์ของ Apple อยู่ด้วยเนาะผมก็เลยใช้ตัวนี้ได้คุ้มค่านะครับ เลยตัดสินใจซื้อมาทดลองใช้ก่อนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายซีรีส์เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทั้งรุ่น Pro รุ่น Pro 2 เนาะแต่ที่ผมซื้อนี่ด้วยความคุ้มค่ากับราคานะครับ และนวัตกรรมตอนเปิดตัวนี่ค่อนข้างแพงเลยนะครับ 5-6 พันนะครับ ตอนนี้เหลือ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทเราก็ซื้อได้แล้วนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือตามสไตล์ของ Apple นะครับ รายละเอียดต่างๆนี่เราไม่ค่อยจะดูกันนะครับ <laughs> ขอข้ามไปเนาะ แล้วก็อ่ะมีพวกนี้ด้วยนะครับ กสทช Serial Number ต่างๆนะครับ คู่มือ โอเค เราผ่านไปนะครับ ก็สิ่งที่เราสนใจก็คือนี่นะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เอาตัว iPod ออกไปแล้วนี่ เรามาลืมดูนะครับ ว่ามันมีของแถมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสายชาร์จนั่นเองนะครับ ก็พอเหมือนปกตินะครับ Lightning นะครับ แล้วก็ USB นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะแถมแค่นี้นะครับมาดูตรงนี้ครับ โอ้โห ผลิตภัณฑ์ของ Apple นี่มันดูดี เรียบง่ายแต่เรียบหรูดูแพงนะครับ มา นี่นะครับ เรามาดูข้างหลังกันก่อน ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่มีแวบๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับจะมีปุ่มอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง ด้านหน้า แล้วก็ด้านตูดของมันด้านล่างจะเป็นที่ชาร์จนะครับ พอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะครับโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับเนี่ย ขนาดมันแบบเหมาะกับการพกพา มันไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ3 นิ้ว 2 นิ้ว <laughs> เทียบอย่างนี้นะง่ายๆ นี่พอเราเปิดมาครั้งแรกนะครับ มีไฟกระพริบสีขาวเกิดขึ้นมานะครับ สถานะของมันนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันคืออะไรเนาะ แต่ตอนนี้ครับเราดูภายนอกก่อนครับ จับถือมันโอเคมากเลย ตัว R นี่ด้านขวานะครับ ก็โอ้เป็นแม่เหล็กด้วยครับ นี่ตัว L นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านล่างของมันนะครับ มันจะมีพอร์ตที่สามารถเชื่อมต่อกับ ตรงนี้ครับประจุเนี่ยเนาะน่าจะเป็น ขั้วลบขั้วบวก <laughs> เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ พอเสียบลงไปก็ชาร์จ แล้วก็เปิดมาก็สามารถ connect กับตัว iPhone นะครับ ที่เราเปิดบลูทูธอยู่ได้นะครับ เปิดปุ๊บก็ติดปั๊บนะครับ แต่อันนี้คือผมรีวิวภายในให้ดูก่อนนะครับ ผมมองว่าถ้าทุกคนมองว่ามัน ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็สามารถใช้สายหูฟังที่มันแถมมากับ iPhone ได้เนาะแต่ก่อนเนาะสำหรับคนที่ซื้อ iPhone แต่ก่อนเนาะ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ผมรอมาหลายปีนะครับ 7 8 9 ปีนะตั้งแต่มันเปิดตัวนะ แต่ตอนนี้ก็คือต้องตัดสินใจซื้อละ ราคามันคุ้มค่ามากนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้สัมผัสลองใช้กันนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นหูฟังที่พกพาง่าย แล้วก็ใช้งานได้สะดวกครับ ซึ่ง ภายนอกนะครับ อยากจะให้ดูนะครับ มันคล้ายๆกับ ตัว ที่มันมีสายที่เราใช้งานอยู่เนี่ยครับ แต่วัสดุนี่ผมมองว่ามันน่าจะ กริบเนียนกว่านะครับ เหมือนมีการเคลือบ เงากอสซี่ไงไม่แน่ใจนะครับ แต่สวยงามมากนะครับ แล้วน่าจะมีโมเดลอยู่ตรงนี้ให้เราดูด้วยนะครับ ว่าเป็นโมเดลอะไรนะครับ ของแท้นะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งที่ผมซื้อมานี่ผมซื้อผ่าน Lazada Official ของ Apple นะครับ ดังนั้นก็ น่าจะเชื่อมั่นได้ว่ามัน ของจริงของแท้นะครับ แล้วกล่องที่ให้มานี่แน่นอนครับ มี serial เดี๋ยวเราเอาไปตรวจสอบ การรับประกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ รีวิวแกะกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปลองใช้กันก่อนนะครับ ผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับตัวที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ครับ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทนะครับ อยู่ที่เรากดโค้ดส่วนลดของ Lazada ใช้อีกนะครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดของบัตรเครดิตอีกนะครับ แนะนำนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้าไปได้ง่ายๆเนาะก็เข้าไปกดซื้อกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนในการเชื่อมต่อ AirPods ตัวนี้นะครับกับ iPhone นะครับ อันดับแรก iPhone นะครับ เราก็ต้องเปิด Bluetooth on ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วท่านจะได้รู้ว่าความมหัศจรรย์มันมีจริงนะครับ แค่เปิดฝานะครับของเคสนะครับ นี่ iPhone ของเราก็จะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งง่ายมาก แล้วก็สามารถดูสถานะของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ หูฟังมี 100% นะครับ แล้วก็ตัวเคสของมันนะครับมี 91% เพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วก็เอาหูฟังเนี่ยครับ สวมนะครับ แล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับจะง่ายมาก แล้วก็ถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งแบตเตอรี่ของหูฟังใกล้จะหมดใช่ไหมครับ เราก็เสียบตรงเคสชาร์จตรงนี้ครับ เคสมันก็จะชาร์จไฟอัตโนมัติมาเลย นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราใช้ไปสักพักหนึ่ง ทำให้เขาเรียกว่าอะไร เคสก็แบตเตอรี่หมดแล้วเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้สาย ชาร์จที่เขาให้มาตรงนี้ครับ เสียบเข้าไป ตรง เคสชาร์จตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เติมแบตเตอรี่เข้าไป เหมือนโทรศัพท์ iPhone ทั่วไปนี่นะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับรีวิวการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ